วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ให้นักเรียนรับชมรับฟัง การแสดงชุดพิเศษ จากคณะครูโรงเรียนบ้านวังตะเคียน การแสดงพระอภัยมณีขอเสียงปรบมือเลยค่ะ มาแล้ว นักเรียนอยากทายว่าตัวอะไรบ้างคุณครูเป็นแต่งเป็นตัวอะไรเอ่ยตัวละครอะไรบ้าง
ฮัลโหล ฮัลโหล คุณนะ เอ๊ะ น่าเต้นมากครับ
อย่าทิ้งน้องไป อย่าทิ้งข้าไป
โอ้นางยักษ์น่าสงสารมากครับนักเรียน
อย่าทิ้งข้าไป
นางยักษ์เจ้าทำใจซะเถิดแล้วก็เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะครับ แนะนำตัวก่อนเนาะโอเค เราคุณครูนะครับ เรามีนามว่าเดี๋ยวเมียเมียคนแรกแนะนำตัวก่อน
ข้าก็เมีย Hi Good morning.
เมียฝรั่ง
อ่า Good morning. Good morning หรือยังคะ Good morning. อ่ะ say hi หน่อย Hi Hi ตัวข้ามีนามว่า นางละเวงวาตา เป็นธิดาของกษัตริย์ ค่ะ จบแล้วค่ะ
มาจากประเทศเดียวกัน
ขอเสียงหน่อยค่ะ ขอเสียงหน่อย
อันตัวข้ามีนามว่านางเงือกน้อยแสนสนคนสวย เป็นเมียที่เสด็จพี่รักที่สุดใช่ไหมคะ
โอ้ย
ใช่จ้า ครูชอบฉากนี้มากหัวเราะมากเลย
คลิปนี้ต้องได้รับการเผยแพร่
ฝันเป็นจริงมีเมียมีเมียสามคน
วันนี้เราช่วยสานฝันคุณครู
สารฝันสารฝัน
ชาลิส
เมียคนแรกวันนั้น พระอภัยมณีขี่ม้านิลมังกรไปแถวเกาะอิสตันบูล เลยได้ไปเป็นภรรยาคนแรก
ไกลเกิน
ส่วนคนที่สองจะอยู่บางแสนเป็นนางเงือกตอนนั้นไปขี่บานาน่าโบ๊ท
ช่างแตกต่าง
ส่วนนี้นะครับเป็น
นี่นี่คืออะไรอ่ะ
นางยักษ์ที่คอยตามราวี นะครับ
ท่านก็เคยรักข้า
ข้าจำไม่ได้หรือจำได้
ส่วนตัวข้านี้รักท่านสุดหัวใจ
หยุดเดี๋ยวนี้นะนางผีเสื้อสมุทร รู้จักเจียมกะลาหัวของแกบ้าง ใครจะไปรักเจ้าลง สารรูปอย่างเจ้า
อันนี้แม่มด
อันนี้คือแม่มดเหรอ
อันนี้ออกแนวแม่มดแล้ว
ตัวก็ หน้าตาอัปลักษณ์ ดูสิ ใครจะไปรักแกลง เล่นเต็มแล้วจัดเต็มแล้ว เจ้าทำใจเถิดนางผีเสื้อสมุทรเราเป็นคนส่วนเจ้าเป็นยักษ์ เราสองคนความรักของเราสองคนมันเป็นไปไม่ได้
มันไม่แฟร์ นางเงือก นางเงือก
นักเรียนนางเงือก
นางเงือกก็ไม่ใช่คน ข้าท่านบอกท่านไม่รักข้า เพราะข้าไม่ใช่คนแต่นางเงือก นางก็ไม่ใช่คน ทำไมท่านถึงรักนาง ทำ
ระวังสากหลุดนะคะ
ทำไมเด็กพี่ถึงรักข้าบอกเขาไปสิคะ
ก็นางทั้งสาวทั้งสวย จะให้เราไม่รักได้ยังไงเล่านางผีเสื้อสมุทรดูเจ้าสิเป็นยักษ์ กินทั้งมนุษย์ กินทั้งสัตว์ เราจะให้ข้าเนี่ยหลงรักยักษ์อย่างเจ้าได้อย่างไร จริงไหมจ้าเมียจ๋า
จริงค่ะเด็ดพี่ไล่มันหนีไปค่ะน้องกลัว
ไปเถิดนางยักษ์เจ้าทำใจซะเถอะไปเถิดไปไปซะไปให้ไกลๆไปเดี๋ยวเราหนีขึ้นเกาะแก้วพิสดารดีกว่าไปหาลูกของเราและพระฤาษีกันดีกว่า ไป
ไปค่ะเด็ดพี่ อย่าตามมานะนางยักษ์
ขณะนี้นะคะพระอภัยมณี นางละเวง และนางเงือกก็ได้เดินทางไปพบ กับลูก นั่นก็คือ สุดสาคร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 
ลูกเราอยู่ไหนแล้วลูกสุสาคร ลูกระวังกระดูกเคลื่อนนะลูก
พ่อจ๋าลูกมาแล้วจ้า อ่าขี่ม้านิลมังกรไปหาพ่อกับแม่ก่อนนะ
สุดสาครแม่อยู่นี่นี่นี่
เมื่อไหร่มันจะถึงสักทีเนี่ย
ไม่สนใจแม่เลย
เมื่อไหร่จะถึงสักที
เดินมา
โอ้ เวทีแล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋าลูกมาแล้
แม่อยู่นี่ลูกจ๋า
ว
เดินทางมาเหนื่อยไหมลูก
ทางมาหน่อยไหมลูก
มากเลยค่ะ นมหน่อยแม่ แม่ลูกขอกินนมหน่อย
ให้พ่อกินก่อนได้ไหม
พ่อนี่สิบแปดบวกนะคะ
เต้นก่อน เต้นก่อนเต้นก่อน
พระฤาษีพระจะพระฤาษี พระฤาษีอยู่หรือเปล่าก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก เอาเปิดประตู
อ้าว นี่ท่านมาจากไหนกันเลยเนี่ย
ณเกาะแก้วพิสดารดานดานดาน
มาจากไหนเอ่ย สวัสดีพระอาจารย์ฤาษีพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
วันนี้
พระอภัยใช่ไหม
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะวันนี้ข้ากับ ลูกและก็เมียของข้าได้หนีนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรมาหาพระอาจารย์ที่เกาะแก้วพิสดารพระเจ้าค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็
ดูแต่ยักษ์เราไปดู นักเรียนดูครูก่อนอย่าเพิ่งดูยักษ์ลูก
นาง นางยักษ์อย่าอย่าเพิ่งแย่งซีน
นางยักษ์แย่งตีนไปหมดเลยนะ
อ่าอย่างนั้นพวกเจ้ามาเหนื่อยๆพวกเจ้าก็พักผ่อนได้ตามอัธยาศัยในเกาะแห่งนี้เกาะแก้วพิสดารมีทุกอย่างที่พวกเจ้าอยากจะได้
อเมริกาโน่แก้วหนึ่ง
อ่า
อเมริกาโน่แก้วหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวหาคนจัดให้
ยังไงต่อนางยักษ์มาใช่ไหม
นางยักษ์ บทนะ เสด็จพี่ เสด็จพี่อยู่ไหนเพคะ เสด็จพี่
นี่นางยักษ์
เสด็จพี่อยู่ไหนเพคะ
นางยักษ์ตามเรามาถึงเกาะแก้วพิสดารเชียวหรือ
พี่ไพ พี่ไพ
ปีผ้าแพรมณีอยู่ไหนนะ
เห็นสายตาที่เธอมองฉัน ก็ รู้ว่าเป็นเช่นไร เธอต้องฝืนหัวใจแค่ไหน
พี่ไผ่
อยู่กับฉัน
นี่นางยักษ์เจ้ายังไม่ลดละความพยายามของเจ้าอีกหรือนี่ นักเรียนสงสารนางยักษ์ไหมครับ นักเรียนคิดว่าพระอภัยมณีเนี่ยควรจะรับนางยักษ์เป็นเมียอีกคนไหม ไม่รับทำไมล่ะครับ
ทำไม
ทำไม เพราะว่าอะไรครับ เออเพราะยักษ์ไม่ใช่ คนแต่ยักษ์
แต่นางเงือกก็ไม่ใช่คน แต่นางเงือกก็ไม่ใช่คน
แต่ว่านางเงือกเป็นยังไงนางเงือกเป็นยังไง
ทำไมพวกเจ้า
สวย
แพ้คำเดียวสวย
แพ้คำเดียว
แพ้คำเดียว
ก็ก็แค่สวยเองอะเนาะ
ก็แค่สวย
ถ้าเจ้ายังไม่ไปเราจะเป่าปี่ให้เจ้าปวดร้าวทรมาน
พี่อย่าทำกับน้องแบบนี้
อ่ะขอเสียงปี ตบนักเรียนคอยฟังเสียงปี่นะครับเดี๋ยวครูจะเป่าปี่แล้ว <laughs> โอ้นางยักษ์ รักแรกมันแยกยาก รักมากๆมันยากแยก รักเธอเป็นคนแรก ถ้าจะแยกมันคงยาก อันนี้คือ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะคำพูดนี้ <laughs> ใช้มาตั้งแต่นู้น ตั้งแต่แฟนคนแรกจนถึง เมียสามเมียสี่แล้วยังใช้ได้อยู่นะตอนนี้นะครับ
ยังคุยแล้วนะ
ปีมา
น้ำตาหมดแล้ว
เป่าปีแล้ว
นางยักษ์ผู้น่าสงสาร เมื่อได้ฟังเสียงปีจากพระอภัย ก็รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวถึงทรวงใน เจ็บลึกถึงก้นบึ้งของหัวใจ ที่ได้รักพระอภัยอย่างสุดซึ้ง ที่ผ่านมาพระอภัยไม่เคยรักนางยักษ์เลยหรืออย่างไร ถึงได้ทำกับนางยักษ์เช่นนี้ เจ็บปวดรวดร้าวเป็นที่สุด
เจ็บปวด
ใจอะ
เจ็บกว่านี้ เจ็บเข้าไปอีก
เจ็บกว่านี้ตอนไม่มีตังค์
อ๋อ ตายแล้วตายแล้ว
นางยักษ์ของเราเจ็บปวด
มาละ
จนอาจจะทนไม่ได้อีกต่อไป จะทนได้อย่างไรหากอย่างพี่ไม่ได้อยู่
มาละ
กับนางยักษ์อีก และในที่สุดนางยักษ์ของเราก็ สิ้นลมหายใจ
นางยักษ์ พี่ต้องขอโทษเจ้าด้วยจริงๆ พี่รักเจ้าไม่ได้อีกแล้วในชาตินี้เพราะความรักของพี่ให้น้องทั้งสองไปเบิดแล้ว
มันเศร้า
เศร้า
จะทำร้ายเธอแค่ได้เจอ
นักเรียนไว้อะไรให้กับความรัก
เธอหมดใจ
ที่ยิ่งใหญ่ของนางยักษ์ที่มีต่อพระอภัยมณีกันด้วยนะคะ
เห็นสายตาที่เธอมองฉัน
นั้นต่อไปนี้มันคงจบสิ้นไปหมดแล
ว่าเป็นเช่นไร
้ว
ทำยังไงต่อ
เธอต้องฝืนหัวใจ
จบแล้วค่ะ
อยู่กับฉัน
อ่ะนักเรียนทุกคนปรบมือให้กับคณะครูของเราด้วยค่ะ
จากเธอ
เป็นอย่างไรบ้างคะชอบไหมคะ
แค่ไหน
ชอบไหมคะ
รักกันเราสองคน
อ่าคณะครูของเราทุ่มเท ฝึกฝึกซ้อมกันมาตั้งแต่เปิดเทอมแล้วนะคะ
ใช้เวลาเนิ่นนานหลายปี ก็ไม่ม
ใช้เวลาฝึกซ้อมทุ่มเทให้เพื่อให้นักเรียนได้รับชม
ีแวววันนั้น มาพลาดผิดนี้กัน
เรื่องพระอภัยมณี
ทำไม่ทันเตรียมใจ
ขอขอเพลงมันๆ